สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มาอัปเดตสวนพ่อน้องแป้งแม่น้องแป้งวัดป่าอุบลวันครับ โอ้หน่วยใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ ทุเรียน หกสิบมื้อเจ็ดสิบมื้อนะครับพี่น้อง อู้ดกได้นี่ เดี๋ยวแต่งซอยมันอยู่บ่นี่หรือมันโลนเอง โอ้ขนาดเราแต่งไหนได้นี่เหลือหลาย อืมอืมโอ้ โอ้ปีนี้คือฝีมือแท้เนาะเก่งแท้ ปีหน้าสิได้มาเรียนรู้นำเลยนี่ อืม มาล้วนหลายง่ายๆฮักนะ ตัวนี้มันสีกเนาะนี่เนาะลักษณะแบบนี้ มือล่มครับพี่น้องนี่ถ้าลักษณะแบบนี้ว่าสีกครับ เพราะว่าบ่ทันได้บ่ได้โยงหน่วยนะมันล่มมันก็สีก นี่ลักษณะแบบนี้สีกหน่วย หน่วยตัวนี้ก็เอิ้น ใหญ่กว่าป๋องนมแล้ว สีก โอ้ปีนี้ เรียนเขาเรียนหาปีเป็นบ่ ตัวนี้หกปีครับอืม อืมแล้วปลูกปีละเล็กละหน่อยครับผลแล้วหดสวนอยู่ ใส่สูตรปุ๋ยนี่ใส่สูตรหกสามสามประจำเลยบ่ อืม ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยสูตรนี่เพิ่นสวนนี่เพิ่นใส่หกสามสามประจำเลยครับพี่น้อง บ่ได้ใส่สูตรอื่นเลยปีนี่ใส่สูตรเดียวเลย หกสามสาม อืม ฝีมือแท้ป๊าดโถ เพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรเดียวครับ หกสามสาม
วันที่หนึ่งก็สิใส่เฮ็ด
เดือนเดือนหนึ่งใส่จักเทีย บ่ โอ้ เริ่มดอกนี่กำลังใส่บ่สีแต่อาหารมันบ่ โอ้ อืม บะเขียวพ่วง โอ้ฝี ฝีมือฝีมือ อืม พ่วงมานี่เอ่อบูสั้นคิงต้นข้างล่างเป็นหน่วยบ่ เป็นดกคือกันโอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อืม สาธุ มูซันคิงอยู่นี่มีสองต้นครับพี่น้องต้นหนึ่งที่ลงไปเบิ่ง โอ้มูซันคิงนี่ มันดกนะพี่น้องดกครับ โอ้ นี่เลยครับพี่น้อง อืมมูซันคิงนี่ หน่วยเพิ่นเอาไปมารูปทรงเพิ่นงามครับพี่น้องโอ้ครับเขียว นี่พี่น้องมูซันคิงต้นที่สองครับนี่ โอ้ เป็นหน่วยงามครับพี่น้อง กิ่งเพิ่นกับบ่ใหญ่กิ่งเพิ่นสิออก เป็นทุเรียนที่คล้ายๆหลงคล้ายลิ้นยังครับงาเพิ่นนะครับสิออกไปทางขางยังครับนี่รูปทรงเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องโอ้ ปีนี้ละสิฮู้ว่ารสชาติเป็นจังไดครับพี่น้อง ก็บ่เคยกินจักเที่ย มูซันคิง นี่เด้อครับทุเรียนต้นนี้ห้าปีครับพี่น้องเมื่อวานนี้ครับเดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งครับ ห้าปีครับ ตัวนี้ เป็นปีนี้เพิ่นก็เฮ็ดมันก็เป็นหลายรุ่นนะพี่น้องนี่เมื่อวานนี้กำลังเขาเอิ้นว่า สิเป็น ไข่นกกระทานะครับพี่น้องไข่นกกระทา ไข่นกกระทาครับพี่น้อง นี่ไข่นกกระทา หน่วยก็สิเป็นตูดเป็ดตูดหยังครับถ้าเพิ่นก็สิแต่งซอยมันครับพี่น้องรุ่นนี้เป็นรุ่นไข่นกกระทาเขาเอิ้น ครับ ทุเรียนอยู่นี่ตัวนี้แปลงนี่ห้าปีครับพี่น้อง บานตัวนี้ก็สิมีดอกบานอยู่ก็มีครับพี่น้องนี่ โอ้เฮ็ดฝีมือเลยครับพี่น้องนี่ มีหอนดอกบานครับพี่น้อง มีหอนดอกบาน มีหอนดอกบานแล้วก็มีหอนหน่วยใหญ่ครับหน่วยซ้ำปองนมครับพี่น้องนี่ มีหอนทั้งอ้ายทั้งหนอนนะครับพี่น้องปีนี้ ทุเรียนเพิ่นก็เฮ็ดปีนี้ก็ มันก็หลายๆสวนครับเฮ็ดยากครับพี่น้องมันก็เลยหลายรุ่นบางที อากาศเป็นน้ำอากาศน้ำครับมันร้อน โอ้ของเราผ่านนะครับปีนี้ ฝีมือครับพี่น้อง อืม ฝีมือครับพี่น้องปีนี้ มีหลายรุ่นครับพี่น้องของเรานี่ ขายหอดสิงหาครับพี่น้อง ทุเรียน ทั้งหมดเรามันสองร้อยกว่าต้นครับพี่น้องมีปลูกไม้ก็มีครับ ติดวัดอุบลวันครับฝีมือเลยครับพี่น้อง โอ้ ฝีมือแห้งครับพี่น้องโอ้ ครับมีหอดรุ่นอายรุ่นน้องครับมีครูรุ่นเลย เอ้ยครับสักแห้ง นี่แหละพี่น้อง ปุ๋ยเพิ่นใส่หกสามสามครับพี่น้อง สูตรเพิ่น เพิ่นใส่ตั้งแต่เริ่มเลยเลยครับพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ฟื้นฟูต้นมาปีนี้เพิ่นเฮ็ด ใส่หกสามสามครับ แต่ยี่ห้อนั้น เดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อเป็นลงเรื่องเป็นในสอบ ว่ายี่ห้อหยังแต่ละสวน นี่ โอ้สมบูรณ์ครับปีนี้เพิ่นเฮ็ดได้สมบูรณ์เฮ็ดได้งาม เพิ่นคือว่า บานหน่วยบ่ดก เพิ่นไปเว้าอยู่สวนครับ ฝีมืออยู่ครับปีนี้เฮ็ดฝีมือครับหน่วยดกแห้ง มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งบ่ได้มาอัปเดตโดนเลยครับแต่ ปีที่แล้วนั่นแหละครับนี่เมื่อกี้ครับทุเรียน ห้าปีครับม่วน ตัวนี้เขาเอิ้นว่าไข่นกกระทาครับพี่น้อง ไข่นกกระทา แต่ว่ากระยอดก็เริ่ม มีแน่อยู่ครับพี่น้องยอดเริ่มมีแน่ เพิ่นก็สิมีอาหารเสริมอาหารรองสีดครับพี่น้อง สีดธาตุอาหารเสริมอาหารรองซอยครับ โอ้ยดกตัวนี้ ดกแห้งครับเบิ่งแซมนี่ดกแห้งครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำมัน บาดาลครับพี่น้อง สูบเสียบ่อแล้วก็ไปสูบหดครับ อืมน้ำบาดาลน้ำบ่อครับ โอ้ปีนี้เฮ็ด อลังการงานสร้างครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นปีแรกเลยครับพี่น้องตัวนี้ห้าปีเพิ่นเป็นปีแรกทุเรียนเพิ่นกะ พอไงอายุมันได้นํครับพี่น้อง ปัญหาที่ปัญหาหลักก็คืออายุมันได้นํ ห้าปีนะพี่น้อง อ่ะเพิ่นก็วางเป็นระบบน้ำใหม่แล้วนี่ วางเป็นระบบน้ำใหม่แล้ว ห้าปี ปีนี้เพิ่นวางเป็นระบบน้ำใหม่พอเลยครับ ปีที่แล้วนี่ยังวางระบบน้ำบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยหน่วยก็บ่เป็นเต็มที่ ปีนี้เราวางได้ระบบน้ำได้ดีแห้ง ดกครับปีนี้ดก โดยเฉพาะร่องเพิ่นเฮ็ดร่องระบายน้ำดีครับเนี่ย เพิ่นยกคู่ ยกคู่แล้วเฮ็ดร่องระบายน้ำดีครับนี่ ยามนั้นสลดไถเขาไถครับพี่น้องนี่ล่ะอุ้ยดกได้ครับพี่น้อง ทุเรียนปีนี้โอ้ สุดยอดครับ ฝีมือครับสวนพ่อน้องแป้งวัดป่าอุบลวันครับ อืม ปุ๋ยเพิ่นกำลังใส่ครับพี่น้องตั้งแต่ปุ๋ยเพิ่นว่าเพิ่นมา กำลังใส่ตั้งแต่ มะเขือพวงเพิ่น ส่วนมากเพิ่นก็สิสีทั้งทั้งใบทั้งหยังนี่นะครับทั้งหน่วย ช่วงไปก่อนครับ สีดข้าวหน่วยข้าวหยังนี่นะครับเพราะว่า พวกอาหารทางนี่มัน สีดข้าวหน่วย อาหารเสริมอาหารรองแคลเซียมโบรอนนี่แหละครับพี่น้อง ปีนี้ ใบเพิ่นก็เฮ็ด ได้สมบูรณ์ ครับสมบูรณ์ครับปีนี้โอ้ยม้วยสุ่มเลยพี่น้องปีนี้ บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใบงามครับพี่น้อง เฮ็ดได้สมบูรณ์แฮง อยู่นี่นี่ มันดีอย่างหนึ่งครับของเรานี่ครับนี่ครับ อยู่ข้างอยู่ข้างเรานี่สิเป็นป่า เพิ่นปลูกยูคานะครับพี่น้องปลูกสูงครับสูงแห้งครับ นี่ครับผมมักมองนี่ครับมองที่ว่า ต้านลมได้ดีแห้งครับนี่นี่ส่วนลมมากก็สิพัดม่วนนะครับเป็นไม้ยูคาครับ โอกาสรถหลอดออกมานี่ก็ยากนะครับพี่น้องนี่ ปลูกข้างๆกันนี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นซื้อดินไว้เพิ่นบ่เห็นหยังครับปลูกกกไม้เด้อครับนี่ ไม้ป่าปลูกมีกูอย่าง บาดมันก็บังได้นะครับพี่น้อง ลมมากครับ คิดเบิ่งเนาะยูคานี่ประมาณสิบกว่าเมตรครับพี่น้องพุ่น บังลมได้เป็นป่าครับ โอกาสที่รอดมานี่ก็ถือว่า ดีครับพี่น้องเพราะว่าลมมันสิมาทางนี้ละหลายกว่า แปลงเราดีแฮงครับ โอ้ปีนี้เป็นดกครับพี่น้อง เป็นดกได้นี่ซ้ำนี่ ครับฝ่าฝนบ่เป็นใจช่วงนี้ฝนมันมีได้ครับพี่น้อง ก็หดคือเก่า ฝนมันมาเลย เดี๋ยวนี้สิสิ้นเดือนเมษาแล้วครับฝนมันมาเลยครับ แปลงนี่ทุเรียน ห้าปีครับพี่น้อง ห้าปีสมบูรณ์แห้งปีนี้ หน่วยก็สมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับปีนี้เฮ็ดใบได้งามครับ ทุเรียนเราสองร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่สองคนนะครับฝีมือแห้ง โอ้ ต้นนี้คักแห้งครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ อืม นี่แหละครับพี่น้องมวยโดกแห้ง อืม เป็นเป็นเฮ็ดมาโดนนะครับพี่น้องเฮ็ดมาหลายปีแต่มีฮอดรุ่นแปดปีครับพี่น้อง ก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยหูซองข้างเนี่ยแหละครับการไหน้ำไม่ยัง กิ่งแล้วครับสวน พ่อน้องแป้งแม่น้องแป้งครับ เพิ่นปลูกมาเรื่อยๆครับทุเรียนปลูกสองร้อยต้นนี่บ่ได้ปลูกพร้อมกันได้ครับ อย่าคิดว่า ทุเรียนสองร้อยต้นนี่เพิ่นสิปลูกพร้อมกันบ่แม่นนะครับการปลูกทุเรียนครับ สำหรับเฮาทุนหน่อยที่แรกเพิ่นก็ปลูกสามต้นโอ้สามสิบต้น แปลงข้างพุ่นนะครับต้นละแปดปี บางก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆปีเดียวเพิ่นก็ลงอีกครับ สี่สิบห้าสิบต้นลงเท่าละเล็กเท่าน้อยนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ลงเท่าเดียวเด้ปลูกทุเรียนครับ มีตั้งแต่แปดปีหกปีห้าปี สี่ปีครับพี่น้องลงไปเท่าละสี่สิบห้าสิบนะครับ ทุเรียนครับ โอ้ยปีนี้ถือว่าสมบูรณ์แฮงครับพี่น้อง ดกครับดกกว่าปีกายครับ ปีนี้เฮ็ดได้สมบูรณ์แฮงครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวสิเอารูปปุ๋ยลงให้เบิ่งพี่น้องอยากไปถ่ายครับพี่น้อง ว่าปุ๋ยสูตรใดเพิ่นใส่ประจำหกสามสามครับพี่น้องจัง จะเฮ็ดคือเพิ่นก็จัง หาซื้อเอาครับพี่น้อง อืมแต่เอาทั้ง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 หน่วยนี่ฉีดประจำครับ อาหารเสริมแคลเซียมโบรอนทั้งบอกทั้งใบครับฉีดเข้าหน่วยครับฉีดประจำเลยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ ครับ
ใบอ่อนก็เริ่มออกแน่แล้วใบอ่อน
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับอินทรีย์ อินทรีย์พันหกสามสามอินทรีย์วัตถุ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่แหละตาอินทรีย์พัน ครับ